รถซีวิก
ค่ะ
อ้างว่าน้องคนนี้เขาขับรถมาแล้วรถตู้เปลี่ยนเลนกระทันหัน น้องหักหลบ ก็เลยไปชนกับขอบทางรถตู้เองก็เสียหลัก จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตถึง9คนในเวลาต่อมา เป็นข้อต่อสู้ซึ่งก็บอกต่อไปด้วยเนี่ยนะฮะว่าที่ผ่านมา ถูกสังคมพิพากษา
ค่ะ
อย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม พยายามจะไปติดต่อกับครอบครัวเพื่อเยียวยา บางครอบครัวก็ไม่ให้พบ
อืม
บางครอบครัวให้พบก็เรียกร้อง สูงจนเกินกว่าที่ครอบครัวจะรับไหว ทั้งที่ยังไม่มีการพิสูจน์ความผิด นี่เป็นรวมๆของคำแถลงนะฮะท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้เนี่ย พนักงานสอบสวนก็นำสำนวนสั่งฟ้อง2ข้อหาน้องไบรท์
ค่ะนั่นก็คือข้อหาขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บนะคะอันนี้ข้อหาแรกข้อหาที่2ก็คือขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ค่ะเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เป็นผู้เปิดเผยนะคะแล้วก็พูดถึงที่บอกว่ามีกระแสข่าวที่คุณสรยุทธ์บอกไปเรื่องทีมกฎหมายของผู้ต้องหาเนี่ยค่ะที่บอกว่าไม่มีร่องรอยมาชนด้านหลังจนรถตู้เสียหลักเนี่ยท่านอำนวยพูดถึงในประเด็นนี้ไว้ด้วยนะคะลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เชิญฮะ
มันผมว่าคงเข้าใจอะไรผิดบางอย่างรถไม่ชนแล้วมันจะยับยุยี่งั้นไง คงถ้าต่อสู้ประเด็นนั้นผมว่าน่าจะเป็นตลก นะครับคงไม่ใช่ เพราะรถยับเยินขนาดนั้นแล้วบอกว่าไม่ชน คงหมายถึงสีแดงอะไรที่ติดอยู่ที่รถอะมั้งว่าไปเฉี่ยวชนกับรถคันอื่นมาก่อนเสียหลักอะไรหรือไม่นะครับเรื่องนั้นกองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์จบแล้ว ทางคดี มันชัดเจนครับวงจรปิดก็มี นอกจากวงจรปิดจะมีแล้วยังมีประจักษ์พยานซึ่งเป็นคนกลางขับรถตามหลังไป นะครับก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุมันชัดหมด นั้นคดีนี้ไม่มีเงื่อนงำอะไรเลย เป็นคดีโดยประมาทนะครับแล้วก็ชนแล้วเกิดความเสียหายทั้งรถแล้วก็มีคนเสียชีวิต ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ที่เกิดเหตุ ทุกอย่างครบหมด ก็ ไปโพสต์กันไปโพสต์กันมาคนที่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริง นะครับบางทีก็มันเหมือนกับเล่นเกมอะไรบางอย่างให้ถ่ายรูป นะครับคนหนึ่งเห็นรูปแล้วก็บอกต่อต่อกันไปเรื่อยจนกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่น
นี่ฮะ
ค่ะ
รูปที่ว่านี่คงจะหมายถึงรูปที่น้องเขายืนพิงขอบสะพาน
อืม
หลังจากเกิดอุบัติเหตุซึ่งกลายไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่อย่างว่าฮะถ้าย้อนกลับมาที่ต้นเรื่อง ถ้าทีมกฎหมายเขาสู้คดีประเด็นนี้ ถ้าเราไปดูภาพวงจรปิดอีกทีหนึ่งนะฮะผมสั่งให้ทีมงานหามาดูเอาเท่าที่พอจะเห็นเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยนะฮะ ลองดูนะฮะ ดูออกไหมฮะ
อืม
ดูออกไหมฮะ
นั่นคือรถซีวิกจังหวะที่เสียหลักไปทางนู้นแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาทางวงให้ชัดกว่านี้เอามาให้ดูกันก็แล้วกันแต่ว่าพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนบอกมันมีอยู่3ส่วน1วงจรปิด
อืมค่ะ ชัดเจน
อ่ะอันนี้ท่านพลตำรวจตรีอำนวยบอกว่าชัดแต่เราก็ไม่เห็นขนาดนั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอดูกัน2พยานที่อยู่ในรถตู้
ค่ะ อืม
ซึ่งรอดชีวิตก็ยืนยันว่าถูกชน
ค่ะ
3พยานที่ขับรถตามมา
ใช่แล้วก็
ก็เห็นว่ารถซีวิกเข้าไปชน
ค่ะ
อันนี้คือพยานที่ขับรถตามมา
แล้วก็ยังมีผลตรวจหลักฐานจากกองพิสูจน์หลักฐานต่างๆด้วย
พิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าชนแน่ๆ
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนบอก แต่อัยการเมื่อวานนี้บอกนะฮะว่าต้องนำตัวผู้ต้องหามาส่งพร้อมกับสำนวนด้วย เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าต่อกันแล้วกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเจรจาที่ตำรวจพยายามจะเป็นคนกลางเนี่ยท่านอำนวยบอกนะฮะว่า ก็ ยังไงคงจะคาไว้อย่างนี้เลยยังไง
<laughs> ก็บอกว่าทราบว่าทางฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อศาลวันที่3มีนาคมก็จะมีการส่งสำนวนในส่วนของเจ้าของรถซีวิกเนี่ยต่อศาลแพ่งในข้อหาอนุญาต ให้ผู้อื่นขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตก็คือเรื่องของการเจรจาเนี่ยตำรวจพยายามจะเป็นคนกลางอยู่ตอนนี้นะคะระหว่างสองฝ่าย
คือถ้าออกมาอย่างนี้ก็คงต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะ